เพลงใหม่เป็นผลงานเพลงที่มีชื่อว่า Farewell ที่แปลว่าการจากลา แต่ Farewell ที่นี้ก็คือเป็นการแอบรักใครสักคน แต่ไม่กล้าบอกเขา มันก็เลยได้เก็บไว้แค่กับเราหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่แอบรักเพื่อน
คุณเนาะ
แอบรักเพื่อน
คุณเนาะ
เนี่ย
ปล่อยไปแล้วนี่เขาปล่อยลง TikTok ไปแล้วท่อนหนึ่งฮะ
ใช่
พี่ลองเอาไปตัดมาใส่ดูแล้วก็พี่ลองคลิกเข้าไปดูด้วยว่าใครติด top หนึ่งในมันผมติด top ครับ เป็นเพียงเขาแต่ผม top ครับ ผมอยากจะบอกว่าผมอ่ะของจริง
ท็อปอะไร top แป๊บเดียว
ผม
ยอดไลค์น้อยกว่าผมครับ
ฮะ คุณลงก็เหรอ
ใช่
ผมของจริง
ขอบคุณครับ
ของจริง
ของแท้
ใช่ครับมีเพจดังอ่ะมันไปโพสต์ว่ามีเหมือนกับเราจะได้งานพรีเซนเตอร์งานหนึ่ง ของเพื่อนไฮโซคนหนึ่งแล้วคราวนี้ถูก cancel เขาไม่เอาเราเพราะว่าแฟนคลับอ่ะเยอะ
แต่ตามจริงในความคิดของปายมันน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าปายก็คุยกันกับทั้งสองฝ่ายว่า ไม่มีข่าวออกแบบนี้ออกมาได้ยังไงแต่เขาก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีมันแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงด้วยแล้วแฟนคลับ ปายถึงเฟลว่าแฟนคลับของเราน่ารักเสมออาจจะไม่ ข้างนอก อาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ข้างในเรารักกันมากๆก็เลยแบบว่า ไม่อยากให้ใครดูถูกความรักที่เรามอบให้กันใช่ครับ
จริงๆไปคุยกับทางพี่น้ำหวานเขาว่ายังไงบ้างอ่ะ
ก็คือถามเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงหรือว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ตามจริงคือเราไม่ได้มีพรีเซนเตอร์หลายตัวที่เราจะต้องรับอยู่แล้วมันมีแค่ประมาณ2ตัวที่เรารับมาใช่ครับผมมันก็เป็นน่าจะเป็นข่าวเท็จ fake news ครับ
เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางนู้นใช่ไหม
ไม่มีครับก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆครับ
น่าจะเข้าใจผิด
ใช่
โลกออนไลน์
ปายก็ยืนยันว่าแฟนคลับปายก็น่ารักเสมอ
ใช่น่ารัก
โอเคอ่ะให้ฝากรอติด
เวลาเราเห็นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่เชียงรายหรือหนองบัวที่เราไปมา มันรู้สึกเศร้าแววตาของคนมันอาจจะมีรอยยิ้มอยู่แต่ในแววตาของเขาอ่ะ มันเศร้าที่มันได้รับผลกระทบมากๆเขาบอกว่าสู้ๆเดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเพราะว่าพวกเราทุกคนคนไทยชาวไทยทุกคนน่ารักมากไม่ทิ้งกันเลย
ถึงแม้เราไปลงพื้นที่กับเขาเนี่ย เราไปโดยที่เราไม่มีเงินสักบาท เขาก็จะเป็นกำลังใจนะเพราะว่า เขาได้เห็นแบบพวกเราลงพื้นที่อย่างนั้นแล้วก็เราไปช่วยเขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นจริงบางครั้งเราแค่ลงแรงอะไรเงี้ยเขาก็ ใจกูแล้วอะไรเงี้ย
ยันใน เธอมองเห็นเราปะ
เห็น
จริงเหรอ
มากครับ
ทอนได้ไหมอ่ะทอนได้ปะทอนได้ปะ เฮ้ย อุ้ย
เอา ไปทอนมา5 บาท สวยนะ อะไร
พี่เห็นหนูไหมอ่ะ เห็นไหมไม่รู้
สวยมาก คิ้วสวยมาก
ไปเราหย่อนไปแล้วนะ
วันนี้อะไรเนี่ยมือใครเนี่ย
อึดอัดอะเริ่มอึดอัดแล้ว
วันนี้เป็นวันที่อะไรเนี่ย หล่อมาก
เฮ้ย
Happy birthday ครับ
ใส่ไปแล้วนะ
มือใครเมื่อกี้อะ
อะไรอะไม่ใช่มือฉัน มือเราเอง
ใคร
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary Went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered.
นุ๊กปายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี
สวัสดีครับผม
นี่ก็อีกหนึ่งคู่ด้วยกันค่ะ
่ ครับเชิญเลยฮะ
เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ทำกิจกรรมร่วมกับไนน์เอ็นเตอร์เทนมาโดยตลอด
ใช่แล้วนะครับ
เลยแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเต็มที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนๆนะคะ
ครับผม
รวมถึงแฟนๆเองอย่างที่บอกว่าโนตั้งใจมารอกัน
ใช่
คือถ้าไม่มาด้วยใจมันทำไม่ได้จริงๆ ฝนก็ตกแดดก็ร้อนเบียดก็เบียดนะคะ
ครับ
วันนี้
แล้วต้องบอกว่านุ๊กปายเวลามาเนี่ยคือนอกเหนือจากความอบอุ่นของแฟนคลับที่ส่งมาให้ตัวศิลปินเองแล้วตัวศิลปินเนี่ยเขาก็ให้ความอบอุ่นกลับไปเหมือนกันนะฮะเป็นคู่ที่มาปุ๊บเนี่ยทุกครั้งเลยที่มาร่วมงานกับนายเดนของเราก็จะมอบความอบอุ่นแบบนี้ให้มันอวนไปอยู่ในความรู้สึกของทุกคน
ใช่และความน่ารักของแฟนๆนะคะ
นะฮะ
ไม่ใช่แค่นุกปายนะ แฟนคลับทุกๆคนที่มาในวันนี้เนี่ยก็ส่งความน่ารักความอบอุ่นมาถึงพวกเราชาวไนน์เอ็นเตอร์เทนด้วยต้องขอขอบคุณมากๆจริง
ใช่แล้วครับ
ๆ เลยค่ะ นี่ไอโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดนุกปายแบบนี้เนี่ย
โอ้โห มันไม่ได้ง่ายๆนะ
มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
ไม่มีบ่อยๆไม่มีบ่อยๆนะจ๊ะ
<laughs> น่ารักมากๆเลยขอเสียงให้นุกปายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ได้อย่างนี้มันชื่นใจหน่อย
โอ้โห
วันนี้ขอบคุณนุกปายมากๆเลย
ครับ
นี่เชื่อว่าถ้ากระโดดลงไปได้นี่นุกปายกระโดดลงไปแล้วนะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนๆเนี่ยถึงรักทั้งคู่ขนาดนี้ให้โอกาสสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆอีกไหมคะ
ครับ ก็ รักครับ
นี่
คือเป็นคำสั้นๆนะครับแต่ว่า สิ่งที่มันอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำมันไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ถ้าจะให้พูดวันนี้มันคงไม่หมดถ้าให้ผมยืนพูดตอนนี้
ครับ
ศิล
อาจจะจบจากพรุ่งนี้
ปินคนต่อไปคงไม่ได้ขึ้นแน่นอนถ้าผมบรรยายนะฮะก็อยากจะบอกสั้นๆว่ารักทุกคนนะครับ
อ๋อ ครับ น่าปลายละจ้า
ค่ะ
รักทุกคนเหมือนกันครับ
นี
นี่คำสั้นๆง่ายๆที่ใช้ได้เสมอนุกปายค่
่ ครับผม
ขอบคุณ
ขอ
ะ
ครับ
เสียงปรบมือได้ครับ
หล่อมากหล่อมาก